อันนี้ละเพิ่นจะมาตื่นหูแจ้งสิออกทงไปทำหน้าตามภาษาลูกสาวชาวบ้านการทำงานมันยุ่งยุ่งกินหินไล่ทุกเท่าไรก็ต้องสู่ทนได้ดอกสู่แนวมันก็มาจังสีแล้วคุณพี่สาวชาวนา วาสนาตกอับขับใจกะทนไว้สีวิไลบ่ทันพอโอ้ยนอโตคนมันนอกขันบางกอกกะบ่หุงกุงกวางบอนเจริญมือกระดำกำพร้อมตากแดดกำฝนชาวชาวนาอดทนปลูกฝังใจไว้หวังเอาสาลีเข่าโภชนาเลี้ยงสีบแจกจ่ายพวกพี่น้องชาวเชื่อให้อิ่มกายเมนว่าสาวขี้ลายลูกกำดำกาอดสงสารชาวนาผู้ทุกข์จนแน่เด้อพี่เงินเดือนมีกำไรค่าคุณขาอย่าแหนงนายมือได้เดือนง่ายง่ายสาวชาวนาคิดฮอดได้ใจน้องบ่ซองใส โอ้ย